ว้าว สวัสดีครับ เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ วันนี้แฟนคลับบ้าน เอ บี แฟนคลับพี่บอยศิริชัยนะครับเอ่อเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดกลางห้างเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับเอ่อบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะครับ ทั้งแม่ๆแล้วก็พี่ๆแล้วก็พนักงานแบบต่างให้การต้อนรับแบบอย่างอบอุ่นเลยนะครับ อันนี้เซอร์ไพรส์กลางไลฟ์สดเลยนะครับ สวัสดีครับ เอ่ออบอุ่นมากเลยนะครับ วันนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุก ๆ ท่านนะครับ อืม อันนี้จะไปอยู่ในเพจน้องอาร์ตนะครับ To you
อยู่ในเพจเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
Day to you Happy birthday Happy birthday
แม่ต้อง
Happy birthday to you อบอุ่นมากนะครับ
แม่ครับแม่ด้วยแม่ แม่ต้องบอกแบบนี้ว่าขอให้ผมสมหวังกับความรัก
สมหวังอยู่แล้วสมหวังอยู่แล้ว ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ที่สำคัญก็คือสมหวังในความรัก
เอาครับผมเอาแม่แม่แม่อวยพรครับผมแม่
ขอให้เป็นคู่ที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขกับน้องแอนนะคะ
ฟันเล่นนะ ขอบคุณครับ
ขอให้น้องบอยน้องแอนมีความสุขสมปรารถนาทุกประการนะคะ
ก็ขอให้พรที่แม่แม่พี่พี่ทุกท่านให้มานะครับ ครับครับแม่แม่ด้วยครับผม
เอาคุณแม่ก่อน
บอยแอนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ขอบคุณครับ
รวยๆแล้วรวยอีก
ครับผมก็ขอบพระคุณพี่พี่แม่แม่ทุกท่านนะครับขอบคุณเซ็นทรัลขอนแก่นด้วยนะครับที่ให้บอยได้มาวันนี้นะครับพรใดที่ทุกท่านให้ผมมาก็ขอให้กลับคืนไปหาทุกท่านร้อยเท่าพันเท่าขอให้รวยๆแล้วก็ที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงนะฮะขอให้บอยและแม่ๆทุกคนได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆได้คิดถึงกันทุกวันได้ยิ้มให้กันได้ส่งพลังบวกให้กันทุกวันนะครับขอบคุณครับ Happy
Birthday to you.
แม่สอบถามถามเอไอขอนแก่นสร้างบ้านหมู่บ้าน เอ บี ขอนแก่นแล้ว
โอ้ พิเศษด้วย โอ้ขอบคุณครับโอ้มาเจอกันเพิ่งบางบางท่านแบบเพิ่งเจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับแม่
ครั้งแรกครั้งแรก
อันนี้ไม่แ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 บบได้มารู้จักเพราะว่าต่างคนต่างไปใช่ไหมครับวันนั้นที่เราอยู่ต้นตาลไม่ไม่ได้เจอกันเยอะคนเยอะ
ขายหมดแล้วเหรอ
วันนี้ตั้งใจมาวันนี้ตั้งใจมา
ขอบคุณครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ ครับผมยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ยูทูบของเราด้วยนะขอบคุณคนที่ขอโทษที่ แล้วหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาเจอกันอีกที่นี่นะครับที่เซ็นทรัลขอนแก่นครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณความรัก ขอบคุณแบบ
ถ่ายรูปรวม
แม่ ๆ ที่แบบมาร่วมเซอร์ไพรส์นะครับ วันเกิดให้หัวหน้าบอยศิริชัยนะครับ ที่กลางห้างเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ
มาข้างหน้าเลย
สวัสดีครับ อาดฝากในอัดหนัก
แม่หาอาร์ตอยู่
ครับ แม่มาเซลฟี่
แม่อยู่แถวนี้เองแม่อยู่ไม่ไกล
นี่ อันนี้คุณแม่มาเซอร์ไพรส์พี่บอยนะครับ อันนี้จะอยู่ในเพจของอาร์ตนะครับ